สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปผ่อ สะดือน้ำนะครับ ที่เขาขุดไว้ วันนี้ก็เป็นวัน พุธละครับ26 พฤษภา 64ครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมไปผ่อ สะดือน้ำที่เขาขุดไว้นะครับ ปกติเดือนพฤษภาเนี่ยที่ขุดบ่อน้ำไว้ เขาจะบ่มีน้ำขังเลยนะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนแล้วก็ฝนตกมาประมาณ เต็มที่ก็ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ เราจะไปผ่อกันครับว่า โดยปกติแล้วฝนตก3 ชั่วโมงเนี่ยถ้าเขาบอกขุดสะดือน้ำไว้มันจะบ่มีน้ำเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะกลับหน้ากองกำกันครับ ไปเลยครับท่านผู้ชมไปผ่อเลยครับว่า สะดือน้ำที่เขาขุดไว้ หน้าตาเขาเป็นจะได้พอไงนะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่สวนยางผมครับ นี่สวนยางของผมก็จะปลูก ต้นยางพาราตัวนี้ครับนี่ครับยางพารา ต้นนี้ถือเป็นต้นยางพาราเพาะเม็ดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเพาะเม็ด ทดลองเอาต้นเม็ดมาปลูกครับ เขาก็ยังได้ยางอยู่นะครับ อันนี้คือต้นยางเพาะเม็ดครับโอ้โหนี่ครับ ดูต้นเพาะเม็ดของเขานะครับ เขาจะหลายนะครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศ อันนี้ก็คือต้นกาแฟครับ กาแฟที่ผมปลูกไว้นะครับ ใต้ร่มเงาของต้นยางพาราครับว่า เขาจะออกผลผลิตให้เขากอนะครับ ทดลองนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือต้น ยางพาราเพาะเม็ดเนี่ยครับ ดูครับ ยางเต็มแล้วครับ เอาละครับไฮไลท์ของวันนี้ก็คือจะพาท่านผู้ชมไปผ่อ ที่ สะดือน้ำ ไปผ่อแล้วครับสะดือน้ำนี่คือบ่อน้ำสระน้ำเนี่ยขุดไว้ใจพื้นที่ประมาณ100 ตารางวานะครับ ขนาดว่าฝนตกเดือนพฤษภาแล้วนะครับ ยังบ่มีฝนเลยยังบ่มีน้ำเลยครับ เมื่อบ่มีน้ำนะเขาจะแยกจะได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่มี บ่อน้ำไว้นะครับ เขาก็ลงทุน ขุด สะดือน้ำไว้เลยครับท่อน้ำท่อนี่ที่เขาซื้อมาก็คือท่อนี่ประมาณ ความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1 เมตรครับท่านผู้ชม อันนี้1 เมตรเนี่ยผมซื้อที่จังหวัดน่านนะครับ ราคา300 บาทนะครับ300 บาทนี่เขามาส่งถึงตีแล้วครับท่านผู้ชมนี่บริเวณที่ เขาขุดสระไว้ประมาณความลึกก็ประมาณ3 เมตรนะครับ นี่ด้านนี้ครับพอดูครับ เก็บบรรยากาศที่ ต้น หลุมบอ หลุมสระครับว่ามีน้ำไว้ครับเดือนพฤษภาเนี่ยครับ แต่ทำมาพอสะดือน้ำเป็นจะได้มั้งครับ โอ้โห นี่ครับสะดือน้ำ อันนี้ผมขุดไว้ ท่อนี่ผมใจประมาณ6 ท่อครับ พอสะดือน้ำนะครับ แสดงว่าเมื่อคืนนี่เขาดูขาบน้ำครับ ขาบน้ำเขาขึ้นเมื่อคืนนี่เขาขึ้นมาขนาดนี้ครับ ขึ้นมาขนาดนี้ก็ประมาณสัก 5 ต่อนะครับ ยังแหมต่อเดียวจะล้นนะครับท่านผู้ชม ประมาณ 5 ต่อ ตอนนี้เขาก็ลดลงไปประมาณ เหลือ 3 ต่อครับ 3 ท่อ ท่อหนึ่งก็ประมาณ ท่อนี่ตรงนี้ก็ประมาณ 50 เซนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แต่ละท่อนะครับ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมา ประมาณ 150 เซนนะครับ น้ำขึ้นมาก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จครับ โดยปกติแล้ว เวลาฝนตกลงมา ถ้าเขาบ่มีสะดือน้ำเขาจะแห้งแบบนี้นะครับ จะบ่มีน้ำใจ๊เลยครับ แบบนี้ก็ถือว่าเขาก็สามารถจะเอาน้ำไป รดต้นไม้ หดต้นไม้ได้เป็นเดือนแล้วครับ ลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า เขาพอมีน้ำใจ๊แล้วครับ ถือประสบผลสำเร็จนะครับ ตอนที่เขามีสะดือน้ำนี่ครับท่านผู้ชม เอาขึ้นไปครับ ไปผ่อ มา วันนี้ผมจะมาอวด ต้น ทุเรียนครับ ที่ผมปลูกไว้คือพันธุ์หมอนทองนะครับท่านผู้ชม นี่หน้าตาของเขาครับ ต้นนี้ความสูงเขาก็ประมาณเกือบ 3 เมตรแล้วครับท่านผู้ชม ใช้เวลา 2 ปีครับ เอาติดตามมาปลูกครับ ติดตามมาปลูก นี่ต้นนี้ อย่างต้นนี้ก็ถือว่า ต้นเอาเม็ดมาปลูกนะครับ เพาะเม็ด เม็ดนี่เขาใหญ่เร็วครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็ประมาณปีเดียวครับ เอาเม็ดมาบ่มเลยนะครับ เอาเม็ดมาใส่เลยครับ บ่เพาะเลยนะครับ ทดลองนะครับ ผมก็ทดลองปลูกเอาต้น อันนี้คือต้นลองกองครับ มาทดลองปลูกแอบเนี่ยนะครับ เอาเม็ดมาใส่เลยนะครับท่านผู้ชม ทดลองเขาว่าเขาจะออกกู้กันนี่ เขาจะแข่งกันไปจะได้พ่องอีกนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปทำงานแล้วครับท่านผู้ชม ที่สวนผมนี่ก็ทดลองปลูก ทุเรียนตวยครับ นี่ต้นทุเรียนครับ ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง ด้านตี้หันชมหันนี่คือ อันนี้คือมูซังคิงนะครับ มูซังคิงตี้เอามาจากประเทศมาเลเซียครับ เพื่อนๆส่งมาหื้อนะครับท่านผู้ชม เติบใหญ่แล้วครับ เขามีนี่ประมาณสองต้นครับ อีกหน่อยเขาคงจะ ขยายพันธุ์โดยเอาต่อยอดแล้วครับ ต่อไปเขาจะใจ๊ยอดนะครับท่านผู้ชม เอามาผ่อกันครับ มาผ่อต้นทุเรียนที่ผมทดลองปลูกครับ ต้นนี้ก็ต้นทุเรียนมูซังคิงครับ ผมเอาต้นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ นี่เพาะเม็ดนะ เอาเม็ดมาใส่เลยนะครับ เอามาปลูกกันครับ รู้สึกว่า นี่บ่ถึงปีเดียวครับ เขาสูงประมาณเมตร 50 เซนครับ หน้าตาของเขาครับ นี่ครับท่านผู้ชม อ้าว เขาจะไปแล้วครับ จะไปทำงานทำการแล้วครับ ส่วนผมนี่ก็ปลูกยางพาราตัวแล้วก็ปลูกพวกอันนี้มะยมชิดด้วยครับ ต้นมะยมชิดครับ แล้วก็ต้นที่ทานหันนี่ก็จะเป็น ดอกไม้ครับ ดอกบัวตองครับด้านนี้ครับ เซตด้านนี้ก็ที่ทำชนหันนี่ก็ หน้าตาที่เขาใหญ่นี่ก็คือเป็นดอก ซากุระครับนี่ครับ ปลูกมาประมาณ1 ปีครึ่งนะครับ เขาสูงประมาณ3 เมตรแล้วครับ ดอกซากุระครับ คิดว่าคงจะได้หันตั้งหน้านะครับแหม5-6 ปีคงจะงามแล้วครับท่านผู้ชม เอาละครับเริ่มอากาศเริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวจะป้าท่านผู้ชมไม่พอ บางสิ่งบางอย่างครับ ท่านผู้ชมมาพอนี่ครับ นี่ผมเอาต้นอะโวคาโดนะครับ ทดลองมาปลูก กูกับต้น อันนี้ต้นเงาะครับ ต้นเงาะ เงาะโรงเรียนครับ ผมเอามาปลูกนี่คือแบบให้เขาปลูกกู้เหมือนกันครับนี่ครับ นี่ กู้นะครับ นี่ก็ปลูกกู้ครับ ให้เขาแข่งกันครับ นี่คือทดลองปลูกว่า เวลาปลูก หลายๆต้นเนี่ยเขาจะเป็นจะได้นิสัยเป็นจะได้นะครับท่านผู้ชม เอาละครับไปกันเลยครับท่านผู้ชมที่มีนี่ที่สวนก็ทดลองปลูกเจ้าผมพอแล้วครับว่า จะผลผลิตจะออกมาจะได้นะครับ จะได้ก็ เขียนคอมเมนต์มานะครับสำหรับเจ้าสวน สมัครเล่นเจ้าผมนะครับ <laughs> นี่สนามหญ้าก็เอาไว้ กางต้มกางเต้นเล่นครับท่านผู้ชม ลืมไปครับท่านผู้ชมเราจะลำลากันท่านผู้ชมก็จะป้าท่านผู้ชมมาพอเห็นกันครับ ด้านนี้ผมก็ทดลองปลูก ต้น โกโก้นะครับ ผมปลูกนี่ประมาณ100 ต้นครับ อันนี้โกโก้ก็ประมาณปีเดียวครับ ความสูงเขาก็ประมาณ สูงนี่ประมาณ1 เมตรแล้วครับท่านผู้ชม งามบ่ครับ นี่ครับ ใต้หลุมเงาของต้นยางพารานี่แหละครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลากันท่านผู้ชมตรงนี้แหล้วครับ กดไลค์ครับ กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ